สวัสดีครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือนสองปีมะเส็ง ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด หนึ่งพันแปด ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่อง ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านทางช่องทางไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า แถมแผนที่ชีวิตหนึ่งดวงชะตาพร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิต และแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันเสาร์เดือนสองปีมะเส็ง เป็นคนใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนรักสงบ ถึงจะพบกับปัญหาที่เข้ามากระแทกกระทั้นขนาดไหน ก็สามารถหาทางออกให้กับตัวเองได้ ทรัพย์จะได้มาจากการมีชื่อเสียง แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะมารไม่มีบารมีไม่เกิดประเสริฐไม่ได้ คู่ครองคนรัก ก็จะอยู่กันแบบกดดัน แต่ถ้ายอมกันได้ให้อภัยกันก็จะอยู่กันแบบญาติพี่น้อง ข้อควรระวังในบางครั้งใจร้อนหุนหันพลันแล่น ขัดแย้ง ซีซัวทำ ซีซัวพูด ซีซัวคิด จะมีผลเสียตามมา ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงาน การเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลงชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิดไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่สี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สามช่วงครับ คือช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า และ เก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด คราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าช่วงจังหวะชีวิตช่วงไหนบ้างที่ดวงตกตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี เริ่มต้นจากอายุ ห้าถึงหก ขวบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า แปดสิบหกถึงแปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยงอย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดี ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุข เกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไป เกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกปรุงแต่งเป็นปกติอยู่แล้ว แต่อย่าไปติดกับความคิด ให้รู้ในปัจจุบัน รู้แล้วก็แก้ปัญหาไป ธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกต่างๆ สัญญาคือความจำ สังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้งหก มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ไม่ต้องไปจำ แค่บอกให้รู้เฉยๆว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหน แค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ ให้อยู่กับปัจจุบันรู้ทันก็แล้วไป รู้ไม่ทันก็แล้วไป ทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดี แม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตาม สำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้น หรือหาช่วงจังหวะในการทำธุรกิจ สามารถตรวจดวงชะตากับผมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ